ดีจ้า มันมีข้าวครัวอีกแล้วจ้ะ วันนี้พามาทำ ผัด พริกแกงเครื่องในไก่จ้า เครื่องปรุงก็ทั่วไปเลยจ้ะ ผัดพริกแกงต้องมีพริกแกงนะคะ เราจะปรุงเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่า เครื่องในไก่เรา เอาไปลวกแล้ว ไปลวกให้สุกแล้ว เครื่องปรุงก็น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาล รสดีผงนัวแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรมาก ช่วงปรุงรสนี่ เราก็เบาไฟหน่อยนะคะเพราะมันกระเด็นเลย ปรุงปรุงทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะคะค่อยเอา วัตถุดิบลงไป ผัดให้หอม อันนี้ เครื่องในไก่ที่เราลวกแล้วจ้ะแล้วก็เอาไปหั่น ลวกแล้วแล้วเอาไปหั่น หั่นง่ายดีค่ะ แล้วก็ทำให้เราผัดสุกได้ไวขึ้น การทำให้สุกก่อนก็ช่วย ช่วยได้เยอะเหมือนกันจ้ะ เราจะใส่น้ำพอขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันจ้ะ พริกแกงนี่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ เพราะพริกแกงมัน พริกแกงเก่า ง่ายๆค่ะทำไม่ยาก ง่ายๆใครๆก็ทำเป็นจ้า พอเขาเดือด เดือดให้เขาเข้าเนื้อสักพักค่อยเอาผักลงนะคะ รสชาติใช้ได้ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะต้นหอม ตามด้วยใบกะเพราจ้ะใบกะเพรา ใบกะเพราของเราเองปลูกอยู่หลังบ้าน ใบกะเพราปลูกเองจะใบเล็กนะคะเราไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ ปลูกตามมีตามเกิดจ้า แค่นี้ก็ได้กินนะ นี่จ้ะ เห็นหน้าตาอย่างนี้เผ็ดนะคะ <laughs> ปิดแก๊สจ้ะ ปิดแก๊สเดี๋ยวเรามาเทใส่ถาดจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวสักใบ อร่อยมากเลยจ้า เทเลยนะคะ จืด เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะผัดกะเพราเครื่องใน กินกับข้าวสวยไข่ดาวร้อนๆอร่อยมากเลยจ้า